หนึ่งสองสามเฮ้ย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 ได้คอร์ดดนตรี หลักการได้คอร์สดนตรีไม่ยากครับแค่เลื่อนมาเดี๋ยวหาก่อนอ่าเจอคอร์สดนตรีแล้วฮะเรียบร้อยฮะได้คอร์สดนตรีแล้วครับถามว่าเมื่อกี้เปิดไข่อะไรครับผมเปิดไข่โปลิ่งมันจะไปได้ได้ยังไงล่ะโธ่ สวัสดีครับผม ไอคิวหนานะครับวันนี้เราจะมา ทดลองการเปิดไข่กันนะฮะเราจะทดลองไข่ทั้งหมดห้าฟองแต่ว่าตอนนี้เราใช้แค่สองฟองก่อนนะทุยเป็นฝรั่งเลยกูตอนนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมไอคิวหนานะครับตัวจริงไม่มีไม้โทนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมีรีวิวนะฮะเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์จะเรียกว่าวิทยาศาสตร์ก็ได้หรือว่าจะเรียกว่ากูว่างก็ได้ผมจะทดลองว่าถ้าเราเลี้ยงมันนะฮะแต่เราไม่ให้อาหารมันนะครับมันจะจากเราไปหรือเปล่านะครับแล้วมันจะจากเราไปเป็นเวลากี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับโดยวันนี้ผมเตรียมไข่มาทั้งหมดห้าฟองนะครับคือเตรียมมาห้าฟองครับแต่ใช้แค่สองฟองสามฟองไข่ดอกอีกอันนี้มาเอามาเป็นประกอบครับให้มันดูเยอะๆนะดูแบบมีอะไรไงเป็นไงเท่ไหมอย่างแรกคือผมจะทดลองกับดอกก่อนครับผมจะฟักมันออกมานะครับเป็นไข่ดอกแรกแรกเริ่มเลยนะครับเราจะฟักมันออกมานะครับฟักทองแตงไทยเราจะให้มันกินอาหารนะครับกินรัวๆกินจนท้องแตกตายดูซิว่ามันจะตายหรือเปล่านะฮะก่อนจะเริ่มคลิปเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับโดยสปอนเซอร์นี่ donate มาไม่หวัดไม่ไหวเลยนะครับในคลังนี่คือแบบมีคนแรกครับผมนางงูพิษนะครับ อาโควาที่คืนตังผมมาโดน donate ตังคืนครับผม สามแสน บาทโอ้ยขอบคุณมากนะครับ
เจ๊แววกิวลูกหมูนะครับ รับเพื่อนเก็บเวลไม่วอ
จ่ายตังน้อยก็พูดน้อยนะครับผมสปีเกิลครับให้ไข่โยโย่มาครับเดี๋ยวเอาไว้เดินเล่นนะครับผมเซิร์ฟนี่กูเก่าให้ตังลูกหมีให้ตังไผ่แก้วให้บูมานะครับขี่เป็ดให้อ่าดอกครึ่งมาพี่อาร์ตให้เป็นหมวกเค้กนะครับแล้วก็ของเยอะแยะมากมายเลยครับแต่ว่าเอาคืนไปแล้วผมบอกว่าขอแค่หมวกเค้กพอนะ ส่วนคนสุดท้ายครับเสียปั๊บเน็ตไอดอล ให้ยืมคอร์สดนตรีมาครับโอ้เฟียวปะล่ะเมื่อกี้เพิ่งเปิดได้โหแม่งสองอันแล้วนะเนี่ย นะขอบคุณมากครับจริงๆไม่ค่อยอยากใส่เลยครับมันแบบ คอนเซปต์ผมมันหลุดออกจากโลกเลยครับจริงๆคิวหนามันต้องใส่แว่นนี้ฮะแต่ไม่เป็นไรครับ ยอม ไม่เฟี้ยวหนึ่งวันนะครับกลายเป็นแบบคนหล่อทันทีนะครับเราขอนอกเรื่องนิดนึงคอร์สดนตรีมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีวิธีเสกให้หายอยู่นะฮะ เพียงแค่คุณ นับหนึ่ง สอง เรียบร้อยคอร์สดนตรีหายคอร์สดนตรีมา โอ้โห แม่งมหัศจรรย์มาก แม่งเป็นคอร์สชนิดเดียวและชนิดเดียวในโลกนะ ที่ปิดเอฟเฟกต์แล้วหาย ดูครับ ปิดเอฟเฟกต์แล้วคอร์สหาย What the fuck เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในห้องทดลองวิทยาศาสตร์แล้วนะครับผมไม่ต้องสงสัยว่าเป็นที่ใดนะครับ รู้แค่ว่ามันเป็นห้องวิทยาศาสตร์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 นะมีแอคโคนะฮะทำเองเพราะว่าทำไม่เป็น เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับโปลิ่งฟองแรกจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ โอเคครับ เราจะฟักฟองแรกออกมานะฮะ เรียบร้อยครับ ลืมตาดูโลกเลยฮะ หวังว่าจะไม่มีดราม่าทารุณกรรมสัตว์นะครับผม โอเค เราจะให้เริ่มให้อาหารเขาเลยนะครับ ผมจะไม่ตั้งชื่อนะครับ คุณต้องการให้อาหารไหมโปลิ่งมันจะกินน้ำแอปเปิลนะครับ ผมให้ไปหนึ่งชิ้นครับ ดูสถานะก่อน โอเค ตอนนี้สถานะเป็นปกตินะครับ ให้ชิ้นที่สองครับ อ้าว เริ่มโกรธแล้วครับ ตอนนี้เป็นเขินอายนะฮะ แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าอักษรมันรู้สึกผสมพันธุ์กันอะไรหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้มันจะเละๆหน่อยนึง สองชิ้นก็รู้สึกเขินอายแล้วนะครับ ไม่คุ้นเคยครับ ชิ้นที่สามไม่คุ้นเคยครับ ชิ้นที่สี่ เรียบร้อยครับ โปลิงได้หายจากเราไปแล้ว เพียงแค่สี่ชิ้นเท่านั้น ไม่ต้องโอริโออะไรทั้งนั้นเลย ไม่ต้องแถมสามสี่ชิ้น สี่ชิ้นบินเลย โอ้ รอตั้งนานนึกว่าจะแบบอึดหน่อยไง โอ้โหเศร้า รู้สึกเศร้า โอเค เดี๋ยวเรามาลอง drop กันดีกว่าครับว่ากี่ชิ้นจะหายนะครับ สวัสดีชาวโลกนะฮะ นะครับ ขอหันหน้ามาก่อน โอเคฮะ drop มาได้ครับโปลิ่งทำสถิติไว้สี่ชิ้นนะฮะ เรามาดู drop กันนะฮะ ว่าจะให้กี่ชิ้นนะครับ สามารถพิมพ์มาได้นะครับผม drop กี่ชิ้นนะครับ เอาครับ เริ่มประมูลได้ครับ กี่ชิ้น สามชิ้นสูงสุดครับ ห้าชิ้น กู กูคุยกับใครเนี่ย เรามาเริ่มให้อาหารดอบกันเลยดีกว่าครับ ดอบจะกินเป็น yellow herb นะครับ คุณสมบัติของสัตว์แต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันนะ เอาละฮะ ชิ้นแรกสำหรับ เจ้าดอบจะเป็นยังไง โปรดติดตามชมตอนต่อทุยกด อ่า อันแรกเป็นการ ทักทายก่อนรู้จักสนิทกันนะ เพื่อนจ้ะโจโจ ชิ้นที่สองไปครับ เหมือนโปลิงเป๊ะครับ โกรธต่อไปจะเป็นหน้าตกใจนะฮะ ถ้าเหมือนกันนะครับ ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สามตกใจเหมือนกันครับ ต่อไปครับ ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สี่ครับ ขอทำใจก่อน ทำใจก่อน ทำใจก่อน เหมือนจะต้องจากกันกันแล้วอ่ะ <laughs> ผมรู้สึกได้อย่างนั้น โอเคครับ เริ่มดีกว่า เราต้องทำใจให้ชินครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดานะครับ ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สี่จะไปหรือไม่ไปครับ มุมซ้ายล่าง สาม สอง หนึ่ง และแล้วดอบก็ได้หายจากโลกแล้วไป <laughs> ตามโปลิ่งมาอีก <laughs> ตอนนี้ดอบกับโปลิ่งนี่เจอกันอยู่บนสวรรค์นะ เอ้ามึงมาทำไมวะ ไอคิวหนาส่งมึงมาไง โอเคครับ ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าสัตว์เลี้ยงจะหายไปก็ต่อเมื่อให้แม่งแดกเกินสี่ครั้งฮะ ถ้ามันตกกระจายนี่หยุด stop นะฮะ stop โอเค เดี๋ยวเราไปทดลองต่อไปดีกว่าว่าโปลิ่งจะหายจากเราไปเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเราไม่ให้อาหารมันนะครับผม สถานที่นะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ ผมเลือก location เป็นเมืองพอนเทล่าตรงนี้ เพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อมนะครับ มีผู้คนเดินสัญจรไปมานะครับ ภาพจะได้ไม่ดูน่าเบื่อจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งกล้องกันดีกว่าว่าโปลิ่งตัวนี้จะหายไปจากโลกตอนที่วินาทีเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ พร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอนั่งบนเก้าอี้ดีกว่า เก้าอี้นั่งไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ นั้นเรานั่งในร่มมาครับ โปลิ่งตัวที่สองพร้อมออกมาผสู่เชื้อโลกภายนอกแล้ว โอเค อ่านะครับ เอ้ย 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 ยังไง ยังไงครับ เหมือนโปลิ่งจะหายแล้วหรือเปล่าครับ แล้วคุณไข่ดันนี่ทักมาพอดีเลย เดี๋ยวขอปิดการสนทนาก่อน โอเคครับ เหมือนโปลิ่งจะหายไปแล้วนะครับ จากที่ผมตั้งมา นับตั้งแต่เปิดมานี่คือ เป็นเวลาทั้งสิ้น ห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าไม่นานเลยนะครับ ผมเรียกง่ายว่าผมไปขี้ ผมไปเยี่ยมอาบน้ำเสร็จ กลับมาโปลิ่งหาย เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะบอกว่าอย่าลืมให้อาหารมันนะครับผมเป็นเวลาพิสูจน์ให้ว่าโปลิ่งสามารถหายได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นเองนะครับผมโอ้โหถือว่า หายจริงปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ หาย แล้วตอนผมคิดมาอย่างนี้ตลอดเลยนะครับถ้าเกิด โปลิ่งมัน ไม่ได้ให้อาหารหรือว่าไงมันจะหลุดออกจากตัวเราครับแล้วมันจะกลายเป็นเดินเดินดุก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 แทนในมอในอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะครับ แต่มันไม่ใช่เว้ยมันหายไปเลย แต่ก่อนผมเห็นเคยเห็นตั๊กแตนนะครับเป็นตั๊กแตนใส่แว่นใส่อะไรเงี้ยเดินเล่นเนี่ยเหมือนหลุดจากเจ้าของอะครับผมก็เลยนึกมาตลอดว่า เออว่ะมันอาจจะโดน ทอดทิ้งนะครับน่าสงสารมาก monster พวกนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับหายไปเลยครับดูนี่เนี่ยถ้าถ้าผมมีขุดนี่ผมเปิดแล้วนะอาจจะมุดดินคอกกิ้งอยู่ก็สำหรับการทดลองในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทดลองโปลิ่งนะครับสำหรับใครอยากจะทดลองให้ทดลองอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถลองคอมเมนต์มาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับที่อยู่บ้าอะไรวะใต้คอมเมนต์ YouTube นะครับพิมพ์มานะครับบอกมาว่าอยากให้ทดลองอะไรทำอะไรเพิ่มนะครับคลิปจะออกอากาศทุกวันนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะทำให้อัปเดตคลิปก่อนใครนะฮะเรียกได้ว่าผมยังอัพคลิปไม่เสร็จแต่คุณได้ดูแล้วอะ งงไหมล่ะนี่แหละคือต้องกดกดติดตามไงครับกดติดตามแล้วกดปุ่มกระดิ่งนะครับก็วันนี้จบไปด้วยได้ดีนะครับโปลิ่งตายไปสอง drop หนึ่งนะครับสามตัวอย่าดราม่านะครับผมสำหรับวันนี้ผมไอคิวนาขอลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับช่วยกระทืบไลค์นะกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับเฮ้ยลืมเปิดคลิปแต่ว่าไม่เป็นไรปิดคลิปได้ ก็นะครับยืมของมาก็ต้อง <laughs> ยืมของมาก็ต้องคืนนะครับเจ้าของนะครับผมเสียปั๊บเน็ตไอดอลอยู่ที่แมกมาชั้นสองนะจะทำยังไงดีครับจะทำยังไงดีนะก็ต้องไปเอาอุ้ยเกือบตายเราต้องไปส่งของนะครับยากกว่าภารกิจอ่าโบลิ่งนะครับก็ต้องส่งไอ้คอร์สดนตรีเนี่ยแหละครับผม เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องใช้เทคนิคการวาร์ปครับเทคนิคการวาร์ปจ้าไปด้านขวานี่ต้องลุกนั่งก่อน ปึ๊บผิดน่าจะผิดโรงเรียนครับไม่เป็นไรครับเรามีสี่สิบอันพออยู่จังหวะนี้ก็ถือว่าใกล้อยู่ครับสี่สิบอัน ยังไงดีครับฟึบชึบฟึบนะ The Matrix ฟึบฟึบฟึบอืมบอกเลยว่าสเต็ปนี้ไม่ได้อุ้ยโอ้โหเชี่ยสองพันเกือบตายดีนะมือไวโอเคไปกันต่อสำหรับอย่างนี้ระเบิดอึ๊บ ไอ้เชี่ยกูถึงแล้วเอ้ยดีนะวิ่งใกล้เอ้ย ปั๊มสู้ปั๊มสู้ เรียบร้อยครับถึงแล้วฮะทีนี้ก็ ที <laughs> ทีนี้ก็ต้องวิ่งหาอีกรอบหนึ่งครับพอดีสอบถามทางมาไม่สุดครับรู้แค่ว่าอยู่แมกมาชั้นสอง แล้วก็ต้องวิ่งหาต่อไปครับผมวิ่งอีกยี่สิบเก้าอันอ่าเรียบร้อยครับผม
ถึงแล้วครับแหมทำไปได้และก็ตายที่เรียบร้อยเขาเรียกว่าตายในหน้าที่นะครับผม นี่ เสิร์ฟคอร์สดนตรีกลับคืนสู่เจ้าของเรียบร้อยภารกิจลุล่วงทีมของคุณได้รับชัยชนะสำหรับวันนี้ปิดคลิปของจริงครับปิดจริงนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย